มากับรัชชายผู้หล่อเหลาน้องแฮกหรือว่าคู่แฮกพี่น้องคู่แฮกคู่แฮกจัดไป เบอร์โทรอยู่ใต้ใต้คอมเมนต์ เป็นคนมักม่วนหมู่พวกมาส่วนไปใส่กับไปบ่ได้เป็นคนใจง่ายอย่างที่ใครเขาว่า บอกแค่ดอกเด้อคำคนที่นินทาหูตัวเองอยู่ดอกนาขอบคุณเด้อค่ะที่เป็นห่วงกละละลัน รูปโปรไฟล์ทั้งทำลายที่เว้ากัน ข้อมูลในเฟซฉันยังขุดกันขึ้นมาด่า สีโพสอีหยังก็มีแต่แนวสินินทาบ่มีอีหยังเฮ็ดกันบ่ค่าคือมีเวลามาเว้าพื้นกัน กับบ่หัวซาไผสิว่าน้องเคี้ยวชอบกินเพลียวเพลียวกับบ่ได้เคี้ยวซำใด ค่อยมีไลฟ์สไตล์บ่ค่อยสนใจว่าคนเว้าใส่ไผสิว่าจังใดก็สร้างหัวแม่มันทอน กับบ่หัวซา
มาเด้อสู่เด้อพวก
พวกเคี้ยวมาจวดเพลียวเพลียวก็ออกมาเต้นนำกัน เด้งซ้ายเด้งขวาหรือตีลังกาเด้งหน้าเด้งหลังเอาให้มันมันให้สถานโลกกะลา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  ว่าคอยละเป็นคนขี้เมาสิแตกแต่เราสู้เมื่อสู้คืนซุมหาผ้ากันเว้าเพื่อนผู้อื่นบ่ว่าหวาแต่ก้อยผู้เดียว เราก็ก็เป็นคนสื่อซุมปีก็ซื้อสุธิวาจังใด ขี้เมามันก็เลี้ยงของกูกูสิเคี้ยวมันก็เลี้ยงของกูเศร้าเว้าตัวสูกูสิเฮ็ดบุญให้ กูสิเฮ็ดบุญให้ กูสิเฮ็ดบุญให้